ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็ วัน พุธที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ละ สิ้นเดือนกันยาแล้ววันนี้ เช้านี้ แดดแรงครับ อาทิตย์ขึ้นแจ่มมาก วันนี้พามาอัปเดต สวนผัก เหมือนเดิม แตงกวา เห็นติดลูกแล้วนะครับเนี่ย เริ่มติดลูกแล้วนี่ครับเนี่ย กำลังพอดีกินเลยเนี่ย ลูกประมาณนี้กรอบ วันก่อนเก็บกินไปลูกนึงนะ เพิ่งติดนะครับ นี่ก็ข้างบนเนี่ย กำลังติดลูกเล็กๆ ข้างบน ที่แรกนึกว่าจะไม่ติดนะครับ เพราะ ฝนตก ดอกร่วงหมด ยอดไต่มาพันต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ เพี้ยลงอะไรลง เด็ดใบออก หลุดเลยนี่ ถ้ากินแบบไม่สุกมากจะ กรอบๆอร่อยนะครับเนี่ย มะเขือเทศ ถ้าปล่อยให้สุกมาก มันจะออกเละๆนะครับเนาะ ก็ถ้าใครชอบแบบ ไม่สุกมากก็ให้แนะนำลูกแบบนี้นะครับเนี่ยไม่แดงมากสักเท่าไหร่ ดูมะเต้ากันครับเนี่ย มะเต้า อันนี้ยอดฟักทองโผล่มาจากไหนเนี่ย อ๋อ ต้นมันอยู่ตรงนู้นโผล่มา เลื้อยมาหากันแล้วครับเนี่ย แสงแดดดีมากเลยเช้าเนี่ย มันก็ยังไม่ติดลูก ไปครับไปเรื่อยๆ ยอดมันมาเยอะแล้วครับ นี่ติดลูกแล้วครับเนี่ย มีลูกแล้ว แต่ว่ามันจะติดไหม ก็รอลุ้นก่อน ว่ามันจะติดไหมเอ่ย เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก ตกก็ตกไม่เยอะเนาะ ที่ผมอยู่นี่มันตกไม่เยอะ จังหวัดอื่นเป็นยังไงกันบ้างเนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนอะ สับปะรดนี่เราต้อง ใช้เวลา สักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นจุก ที่เอามาจากลูกเนาะ ประมาณปีกว่าเลยนะครับ ถ้าเป็นแขนงนี่ประมาณ แปดเดือนถึงเก้าเดือนนะครับ ที่ผมปลูกมา กระถางก็ ถ้าเป็นพลาสติกมันจะเลาะง่าย อันนี้เป็น ค่อนข้างแข็งแรงหน่อยนะครับ อันนี้เป็นไอ้ถังซักผ้าเก่า มันมีเหล็ก ค่อนข้างหนาอยู่ได้นาน ถ้าจะปลูกสับปะรดนี่ต้องภาชนะต้องเป็น ดินเผาหรือปูนนะครับ ไม่งั้นจะผุง่าย ข้อดีมันก็คือเคลื่อนย้ายง่ายนั่นเองนะครับเนาะ แม่แดดแรงดีจังเลยครับเนี่ย แตงไทยใบเงาวับเลยครับเนี่ย ก็ยังไม่ติดลูก จะติดลูกอยู่ช่วงนู้น ข้าวโพดก็แซมไว้ก็ต้นแค่นั้นแหละครับ ออกฝักแล้ว ช่วงนี้แดดมัน อาจจะเห็นเงาเนาะบังนิดหน่อย นี่ ใบเลื่อมมากเลย ต้นแค่นี้ออกฝักแล้วเหรอเนี่ย ออกไหมแล้ว ข้าวโพดอินทรีย์ ก็เก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกปีต่อๆไป ประหยัดค่าเมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เช้านี้ แดดแรงจริงๆครับ ตองก็ตัดยอดแตกมาก็ได้น้ำฝน ตัดไป จำน้ำพริกเหลือไปแกงครับ อร่อยอร่อย แตงกวาก็เริ่มไต่แล้วพอเอาไม้มาปักไว้ อันนี้รุ่นสอง ไม้มาปักไว้ ก็หวังว่าจะได้กินอยู่นะครับนะ ปลูกไปเรื่อยๆ ที่สำคัญก็คือ การเตรียมดินนั่นเองนะครับ ถ้าดินไม่ ร่วนซุยหรือดินแน่นนี่มันจะไม่ค่อยโตพืชผักที่เราปลูกนะครับเนาะ ก็ เช้านี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ พามา อัปเดตพืชผัก ที่ ผมปลูกไว้ มันเป็นยังไงบ้างเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม